สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังโรแมนติกคอมเมดี้เรื่อง The Hating Game หนังปี 2021 นำแสดงโดยลูซี่เฮล ออสติน สโตเวล และเดมอน ดอนโน ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชม และรับฟังกันได้เลยครับ หนังเริ่มต้นที่ลูซี่และจอร์จผู้ช่วยผู้บริหาร โดยทั้งคู่ต้องทำงานร่วมกัน เพราะบริษัทผู้จัดพิมพ์ของทั้งคู่ไปไม่รอด จึงต้องควบรวมกิจการ ซึ่งบอสของทั้งคู่ก็ไม่ค่อยถูกกัน เพราะมีแนวทางการดำเนินงานตรงข้ามกันอย่างสิ้นเชิงพลอยทำให้ลูซี่เกลียดจอร์จไปด้วย เพราะหมอนี่เนี้ยไปทุกกระเบียดนิ้ว ซึ่งยิ่งเธอเกลียดเขาเท่าไรก็เหมือนจะตกหลุมรักเขามากขึ้นเท่านั้น ดาลูซี่วันนี้เธอถูกจอร์จกวนโดยการทำทุกอย่างเลียนแบบ เธอเลยหยิบลิปสติกขึ้นมาทาปาก แต่เขาก็ยังทำตาม แถมยังชูนิ้วกลางใส่เธออีกด้วย จนเธออดนึกไม่ได้ว่าเธอเกลียดเขาเพราะอะไร แล้วก็เข้าใจในที่สุดที่หนึ่งเขาไม่เคยยิ้ม แม้ครั้งแรกที่รู้ต้องร่วมงานกัน และเธอพยายามจะผูกมิตรกับเขาแล้วก็ตาม 2. หมอนี่เป๊ะทั้งโต๊ะทำงานและเสื้อผ้าที่สวมใส่ เพราะเธอจำได้หมดที่เขาจะใส่ตัวไหนในวันอะไรบ้าง 3. เขามักจะแก้ไขข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆในงานของเธอเสมอ และข้อสุดท้ายหลังการควบรวมกิจการ เขาเดินมาพร้อมกับรายชื่อคนที่จะไล่ออก ซึ่งคนพวกนั้นก็เป็นเพื่อนร่วมงานของเธอณห้องประชุม บอสของทั้งคู่ประกาศจะรับสมัครกรรมการผู้จัดการ ซึ่งเดิมที่จะเลือกจากบุคคลภายนอก แต่ปีนี้จะเปิดรับบุคคลภายในด้วย พอลูซี่กับจอร์จได้ยินต่างก็หันมาคอมเมนต์กัน จากนั้นก็ไปแขวะกันต่อที่จุดพักผ่อนว่าใครมีอะไรดีกว่ากันยังไง สุดท้ายก็ตกลงกันได้ว่า ถ้าใครได้งานนี้อีกคนจะต้องลาออก เมื่อทั้งคู่กลับมาถึงโต๊ะทำงาน แดนนี่นักออกแบบก็เอาหนังสือเล่มใหม่ที่จะวางจำหน่ายมาให้ลูซี่ดูทำให้เธอหงุดหงิดที่บอสของจอร์จห่วย พอเลือกปกได้ไม่ตรงกับเนื้อหา แต่พอได้เจอกับบอสของจอร์จจริง กลับทำทีไปชื่นชม จนจอร์จแซวเธอเลยหันไปแขวะเขาแล้วก็ทะเลาะกันเหมือนเคยทำให้ฝ่ายบุคคลที่ดันวิ่งเข้าลิฟต์มาเจอทั้งคู่เซ็งมาก เพราะได้รับเรื่องร้องเรียนที่ทั้งคู่ทะเลาะกัน จนทำห้องเละเทะมาตลอดทั้งสัปดาห์นั่นเองดาลูซี่ เธอโมโหตัวเองที่ฝันว่ามีอะไรอะไรกับจอร์จจึงอยากให้เขาเป็นแบบเธอบ้าง เลยแต่งเดรสดำตัวจิ๋วมาทำงาน เพื่อให้เขาน้ำลายไหล ซึ่งเขาก็เกือบจะรู้สึกแบบนั้น ถ้าเธอไม่ดันเดินสะดุดหกล้มจนหน้าทิ่มเขาเสียก่อน เขาเลยรู้สึกเวทนาเธอแทน ด้านจอร์จแม้จะรู้สึกแปลกใจที่ลูซี่แต่งตัวเซ็กซี่มาทำงาน แต่ก็ไม่ได้สนใจจะถามจริงจัง เธอเลยเดินเข้าไปยั่วยวนเขา โดยทำทีไปเล่าเรื่องว่าเธอฝันถึงผู้ชายคนหนึ่ง แต่ยังไม่ทันเล่าจบ เขาก็เดาได้ถูกต้องที่เธอคงฝันว่ามีอะไรอะไรกับเขาแน่ทำให้เธอโมโหเลยรีบเปลี่ยนเรื่องว่าเธอมีเดทวันนี้ต่างหาก แต่เขาก็ไม่เชื่อจึงจะตามไปดูให้เห็นกับตา เธอที่กลัวจะเสียหน้าเลยไปชวนแดนนี่เดทครับ ดาลูซี่เมื่อเห็นจอร์จลุกออกไปจากโต๊ะก็ไปแอบดูบันทึกของเขาทำให้พบรหัสแปลกๆซึ่งยังไม่ทันที่เธอจะถอดรหัสได้จอร์จก็กลับมาพอดีเธอเลยรีบลุกออกไปแต่จอร์จก็รู้อยู่ดีว่าเธอมารื้อดูของเลยแซวเธอที่คงอยากจะเอาชนะเขามากแต่เธอก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เมื่อถึงเวลาเลิกงานลูซี่กับจอร์จก็ลงลิฟต์ไปพร้อมกันซึ่งทั้งคู่ก็ทะเลาะกันเหมือนเคยทำให้จอร์จไม่พอใจเลยอยากรู้ว่าเธอเกลียดเขาจริงๆใช่ไหมพอเธอได้ยินและเห็นหน้าหล่อๆแบบนั้นสุดท้ายก็ทนไม่ไหวเลยดึงเขามาจูบเขาเลยอุ้มเธอขึ้นมาจูบต่ออย่างเร่าร้อนกระทั่งห้องควบคุมลิฟต์ทักเข้ามาทั้งคู่ที่ได้สติเลยรีบผละออกจากกันขณะจอร์จขับรถไปส่งลูซี่ก็ได้รู้ว่าเธอจะไปเดทกับแดนนี่ทำให้เขาไม่เข้าใจเพราะเมื่อกี้เธอเพิ่งจูบเขาแต่เธอก็ไม่ตอบแล้วก็หนีลงไปหาแดนนี่ทันทีซึ่งพอคุยกับแดนนี่ได้สักพักเธอก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำทำให้ได้เจอกับจอร์จอีกครั้งเลยบ่นเขาที่ทำให้เธอสับสนและคงกำลังเล่นเกมกับเธอเพราะแทนที่เมื่อกี้เธอจะตบเขากลับจูบเขาแทนทำให้จอร์จที่ได้ฟังเธอบ่นงุนงงมาก ดาลูซี่เมื่อกลับมาคุยกับแดนนี่ก็เพิ่งรู้ว่าเธอกับแดนนี่มีอะไรคล้ายกันเลยสนิทสนมกันอย่างรวดเร็วแต่ก็น่าเสียดายที่เขากำลังจะลาออกและในรุ่งเช้าวันต่อมาเขาก็ได้ส่งช่อดอกไม้สีแดงมาให้เธอ เมื่อลูซี่มาทำงานก็พบวันนี้จอร์จไม่ได้อาบน้ำมาแม้เธอจะงุนงงแต่ก็อดแกวะเขาไม่ได้ทั้งคู่เลยทะเลาะกันเหมือนเคยทันใดนั้นบอสของลูซี่ก็เข้ามาถามถึงวิธีการสร้างทีมเธอเลยอธิบายเป็นฉากๆแต่นั่นก็เชยและน่าเบื่อเพราะจอร์จเสนอให้ไปเล่นเพนบอลซึ่งผลที่ออกมาก็คือข้อเสนอของจอร์จชนะโดยความโมโหเธอจึงเข้าไปล็อกคอเขาแต่นั่นก็เป็นแค่เพียงความคิดที่เธออยากทำเท่านั้นโดยในความเป็นจริงเธอพยายามแสร้งยิ้มแล้วก็ขอตัวออกไปเข้าห้องน้ำณสนามเพนบอลเมื่อลูซี่เจอจอร์จก็ขู่ว่าจะจัดการเขาด้วยวิธีการต่างๆนานาทำให้เขาขำเพราะเธอคงทำแบบนั้นไม่ได้เนื่องจากอยู่ทีมเดียวกันทำให้เธอเซ็งมากที่สนามแม้ลูซี่กับจอร์จจะอยู่ทีมเดียวกันแต่ลูซี่ก็ไม่อยากให้เขาจัดการอีกฝ่ายได้ก่อนจึงเข้าไปขวางจนเธอถูกยิงเขาที่เห็นเธอเหมือนจะไม่ค่อยสบายก่อนลงสนามเลยเข้าไปบังกระสุนให้จนทีมของทั้งคู่พ่ายแพ้แถมเธอยังอ้วกใส่เขาอีกด้วยด้านจอร์จเขาไปส่งลูซี่กลับบ้านและพอเห็นเธอยังอาการไม่ค่อยดีเลยไปตามหมอมาดูเธอทำให้เธองุนงงเพราะทั้งคู่หล่อเหมือนกันจนได้รู้ว่าหมอเป็นพี่ชายของจอร์จนั่นเองซึ่งพอพี่เขียนใบสั่งยาให้เสร็จก็ชวนเขาไปงานแต่งแต่เขาก็ไม่ได้รับปากและพอพี่กลับเขาก็เข้าไปดูแลลูซี่ทำให้ได้รู้ว่าเวลาเธอไม่สบายแม่จะทำน้ำสตรอเบอรี่มาให้ดื่มส่วนเธอก็ได้รู้ว่าครอบครัวของเขาเป็นหมอมีแค่เขาเท่านั้นที่นอกคอกรุ่งเช้าลูซี่ต้องตกใจเมื่อออกมาพบจอร์จยังอยู่บ้านของเธอแถมยังทำความสะอาดบ้านจนสะอาดเอี่ยมอีกด้วยจึงขอให้เขาหยุดเพราะกลัวเขาจะใช้สิ่งนี้กันเธอออกจากการแข่งขัน ทำให้เขาน้อยใจเลยขอตัวกลับ ตอนแรกเธอก็รู้สึกผิด แต่พอรู้ว่าเขาเห็นแผนงานของเธอเขาให้แล้ว ก็กังวลขึ้นมาทันที เมื่อลูซี่มาถึงที่ทำงาน ก็พบแดนนี่มาเยี่ยมพร้อมช่อดอกไม้ เธอเลยขอบคุณเขา ซึ่งเขาก็ชวนเธอไปดินเนอร์ด้วยกัน เธอที่ขึ้นลิฟต์มาเห็นจอร์จพอดี เลยอ้ำอึ้งก่อนจะเห็นว่าบนโต๊ะมีดอกกุหลาบสีแดง และน้ำสตรอเบอรี่วางอยู่ ซึ่งคงเป็นของจอร์จที่นำมาให้ ทันใดนั้นบอสของเธอก็เรียก แดนนี่เลยขอตัวกลับ ส่วนเธอก็พยายามถามจอร์จว่าของทั้งหมดนี่และดอกกุหลาบครั้งก่อนใช่ของเขาหรือไม่ เขาที่หึงอยู่เลยไม่ตอบ พร้อมหันไปรับโทรศัพท์แล้วก็ลุกออกไป ด้านลูซี่เมื่อคุยกับบอสเสร็จก็ออกมาง้อจอร์จเพราะไม่อยากติดหนี้บุญคุณ เลยจะยอมทำหรือไปงานแต่งพี่ชายเป็นเพื่อนเขาก็ได้ จากนั้นก็จะจูบเขา แต่เขาก็ไม่ยอม เพราะไม่ได้อยากเป็นตัวทดลอง เพื่อให้เธอเลือกคบกับคนอื่น จึงขอให้เธอไปเดทและจูบกับแดนนี่ แล้วดูว่ารู้สึกเหมือนกับตอนที่จูบเขาหรือเปล่า สุดท้ายเธอเลยไปเดทแล้วก็จูบกับแดนนี่ แต่ความรู้สึกก็ไม่เหมือนกับตอนที่จูบจอร์จเลยมาหาจอร์จที่บ้าน เพราะเลือกแล้วว่าจะไม่ไปเดทกับแดนนี่อีก พอจอร์จได้ยินจึงอุ้มเธอขึ้นมาจูบครับ ด้านจอร์จเขาพาลูซี่มาเยี่ยมชมบ้าน ซึ่งพอได้พูดคุยกัน เธอก็ได้รู้ว่าเขาเคยเรียนหมอมา1 ปี แต่พอเขาไปดูการผ่าชันสูตรศพก็อ้วก เลยรู้ว่านี่ไม่ใช่ทาง เธอเลยทำทีเป็นรูปกล้ามเนื้อมัดนู้นมัดนี้ ให้เขาบอกชื่อ จนเขาเริ่มเกิดอารมณ์ ส่วนเธอที่อารมณ์พลุ่งพล่านมานานแล้วก็ดีใจที่จะได้ปลดปล่อยสักที เลยเผลอพูดออกมาทำให้เขาไม่พอใจที่เธอคิดถึงแต่เรื่องอย่างว่า และคงกำลังเล่นเกมกับเขาเพื่อชิงตำแหน่ง เลยไล่เธอกลับทำให้เธอเซ็งมาก นาทีทำงานขณะลูซี่กับจอร์จแกวกกัน บอสของจอร์จก็พาเพื่อนที่มีชื่อเสียงมาแนะนำเพราะต้องการให้เพื่อนเขียนคำแนะนำให้จอร์จได้ตำแหน่งทำให้ลูซี่อิจฉาเลยโทรกลับไปที่บริษัทเก่าให้เขียนคำแนะนำให้กับเธอ แต่คนที่นั่นก็จำเธอไม่ได้ เพราะมันผ่านมาเป็น10 ปีแล้วนั่นเอง ต่อมาขณะลูซี่กำลังตกแต่งต้นคริสต์มาสจอร์จก็มาหาเธอ เพื่อขอให้เธอไปร่วมงานแต่งพี่ชายเป็นเพื่อน แต่เธอก็ปฏิเสธ เพราะยังโกรธเขาอยู่ อีกอย่างก็เป็นคู่แข่งกันทว่าพอได้ยินเขาทวงบุญคุณเรื่องทำความสะอาดห้อง สุดท้ายเลยต้องยอมไป ขณะทั้งคู่นั่งรถไปด้วยกัน ลูซี่ก็ได้รู้แม่ของจอร์จเป็นคนน่ารัก และจะยินดีต้อนรับเธอ ส่วนพ่อจะเป็นไม้เบื่อไม้เมากัน เพราะพ่อไม่พอใจที่เขาเลิกเรียนหมอ และเลิกกับแฟนทำให้เธอประหลาดใจเล็กน้อย เพราะนึกสภาพที่เขามีแฟนไม่ออกเลย เมื่อมาถึงโรงแรมก็เหลือห้องว่างอยู่เพียงหนึ่งห้องทำให้ทั้งคู่ต้องพักด้วยกัน ซึ่งระหว่างเตรียมตัวจะไปซักซ้อมพิธี พอลูซี่หันไปเห็นจอร์จอาบน้ำออกมา อารมณ์ก็พุ่งพล่านอีกครั้ง แถมเขายังมาจับมือเพื่อดูสีลิปสติกเธออีกทำให้เธอทนไม่ไหวเลยหันไปจูบเขา ส่วนเขาครั้งนี้ก็ไม่ปฏิเสธเธอเหมือนเคย เธอเลยดึงเขามาที่เตียง พร้อมเปิดผ้าเช็ดตัวของเขาออก แต่เขาก็กลัวเธอจะไม่โอเค เลยถามความสมัครใจ ซึ่งด้วยขณะที่เธอเห็นเลยบอกให้เขาหยุดพูดเสียที หลังเสร็จกิจทั้งคู่ก็เปิดใจคุยกันจนได้รู้ว่าในสมุดที่จอร์จเขียนสัญลักษณ์ไว้คือชุดที่เธอสวมใส่และตัว X ก็คือเขาอยากจูบเธอส่วนเธอก็ยอมสารภาพที่เคยฝันว่ามีอะไรอะไรกับเขาจริงรุ่งเช้าเมื่อลูซี่ตื่นก็พบจอร์จลุกขึ้นไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วซึ่งเขาก็จัดผ้าห่มฝั่งตัวเองซะเรียบร้อยเธอเลยดึงมาห่มให้ตัวเองซะเลยเมื่อมาถึงงานแต่งลูซี่ก็ได้พบแม่ของจอร์จซึ่งแม่ก็ใจดีเหมือนกับที่จอร์จบอกส่วนพ่อก็มึนตึงและทำเหมือนไม่เห็นหัวจอร์จซึ่งพอพิธีเริ่มแล้วเจ้าสาวเดินมาเธอก็พบว่าเจ้าสาวนั้นสวยเอามากๆในงานเลี้ยงเจ้าสาวได้เดินเข้ามาทักทายลูซี่จนเธอได้รู้ว่าแฟนเก่าของจอร์จก็คือเจ้าสาวนั่นเองเธอที่รู้สึกแย่แทนจอร์จเลยบอกให้เขาไม่ต้องละอายใจเพราะคนที่ควรละอายต้องเป็นพี่กับเจ้าสาวมากกว่าส่วนพ่อที่ชอบว่าเขาอยู่ผิดที่ผิดทางและดีใจที่เจ้าสาวเลือกพี่แทนเขาก็แย่พอกันซึ่งพอเขาได้ยินเลยขอบคุณเธอที่มากับเขาทำให้วันแย่ๆไม่แย่ไปกว่านี้ เมื่อถึงพิธีกล่าวอวยพรพ่อของจอร์จก็พูดได้แย่มากเพราะกล่าวชื่นชมพี่แต่ก็แอบแหวะจอร์จตลอดทำให้ลูซี่สงสารจอร์จมากแถมตอนที่ทุกคนไปนั่งดื่มพ่อก็ยังไม่เลิกดูถูกและต่อว่าจอร์จลูซี่ที่สุดทนเลยต่อว่าพ่อกลับที่พ่อเองต่างหากที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยว่าจอร์จเป็นคนเก่งที่สุดในบริษัทช่วยให้บริษัทอยู่รอดได้โดยลดจำนวนพนักงานวางแผนจัดการบัญชี blah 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 ที่สำคัญก็ช่วยให้เธอทำงานได้ดีขึ้นเพราะต้องแข่งกับเขาด้วยดังนั้นเลยไม่มีใครสนว่าจอร์จจะเป็นหมอหรือเปล่าทำให้พ่อถึงกับหน้าเสียส่วนจอร์จก็ยิ้มที่เพิ่งรู้ว่าเธอคิดยังไงกับเขาทั้งที่ด่าเขามากมายซึ่งพอเธอพูดจบและเห็นทุกคนหันมาจ้องเธอก็เลยชวนจอร์จกลับด้านจอร์จเขาขอคบลูซี่เพราะชอบเธอตอนแรกเธอก็ไม่เชื่อแต่พอได้ยินเขาพูดถึงพฤติกรรมที่เธอแสดงออกเวลาชอบไม่ชอบหรือรู้สึกยังไงเพราะแอบสังเกตเธอมาตลอดเธอก็เริ่มลังเลแต่ก็กลัวความสัมพันธ์จะจบลงพร้อมตำแหน่งเพราะถ้าใครแพ้ก็ต้องตกงานแต่เขาก็โน้มน้าวเธอที่บางทีอาจไม่มีใครต้องตกงานที่สำคัญเขาก็จริงใจกับเธอพอเธอได้ยินอย่างนั้นเลยตอบตกลงดาลูซี่เธอมีความสุขที่ได้อยู่กับจอร์จซึ่งวันนี้พอเธอมาทำงานก็พบเขาเอาของสะสมที่ชอบมาให้เธอทำให้เธอดีใจเลยเอาของที่ชอบไปให้เขาบ้างจังหวะนั้นเองเธอก็ได้ยินเสียงเขาคุยกับบอสเลยไปแอบฟังจนได้รู้ว่าจอร์จวางกลยุทธ์เพื่อจะขึ้นสู่ตำแหน่งซึ่งก็ได้ดำเนินการไปแล้วด้วยส่วนบอสก็รีบเสริมเพราะเคยบอกไว้ตั้งแต่แรกที่แค่ทำเป็นมีใจให้ลูซี่เดี๋ยวเธอก็จะยอมถอยเองทำให้เธอโกรธที่จอร์จหลอกเธอดังนั้นพอเห็นเขากำลังจะออกมาเลยรีบหนีแล้วก็ไปร้องไห้กับบ่นให้แดนนี่ฟัง ด้านจอร์จเมื่อเห็นลูซี่อยู่กับแดนนี่ก็งุนงงเพราะคิดว่าคุยกันเข้าใจแต่เธอกลับพยศและมีท่าทีรังเกียจเขาอีกแล้วซึ่งพอเธอกลับมาก็ต่อว่าเขาที่หลอกเธอเพราะได้ยินที่เขาคุยกับบอสแล้วทั้งคู่เลยทะเลาะกันโดยจังหวะที่เขากำลังจะอธิบายบอสก็ออกมาสั่งงานสุดท้ายเขาเลยยังไม่ทันได้พูดอะไรส่วนเธอก็หนีกลับบ้านทันทีในเวลานี้ลูซี่ตั้งหน้าตั้งตาทำงานเพื่อนำเสนอโปรเจกต์ส่วนจอร์จก็ไม่ค่อยอยู่โต๊ะเพราะออกไปพบปะผู้คนทำให้เธอกังวลว่าเขาจะใช้แผนไหนมาเล่นงานเธอจนกระทั่งถึงวันนำเสนอผลงานจอร์จก็ได้มาอวยพรเธอแต่เธอก็ไม่สนและจะทำเต็มที่เพื่อเอาชนะเขาให้ได้ซึ่งคณะกรรมการก็ดูจะชอบโปรเจกต์ที่เธอนำเสนอเอามากๆเมื่อถึงเวลาประกาศผลลูซี่ก็พบจอร์จอยู่ในห้องประชุมแล้วเธอจึงยอมรับในความพ่ายแพ้ก่อนจะได้รู้ว่าคนชนะก็คือเธอเพราะเขาตอบรับงานเป็นบรรณาธิการให้บริษัทอื่นตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแต่ที่ไม่ได้บอกเธอก็เพราะบอสของเธอขอไว้เนื่องจากเวลาที่เธอมีคู่แข่งเธอจะมีไฟและทำงานได้ดีส่วนที่เธอได้ยินเขากับบอสของเขาคุยกันเธอก็ตีความมั่วไปเองพอเธอรู้อย่างนั้นเลยดึงเขาเข้ามาจูบครับแล้วภาพก็ตัดมาที่ลูซี่ตอนนี้เธอเป็นกรรมการผู้จัดการคนใหม่ที่ไฟแรงและเหียบเอามากๆส่งผลให้บริษัทของเธอเลยเจริญรุ่งเรืองขึ้นส่วนความสัมพันธ์ของเธอกับจอร์จนั้นตอนนี้ทั้งคู่ก็ได้คบกันอย่างมีความสุขสรุปนะครับก็เป็นเรื่องราวของคู่กัดจอร์จและลูซี่ที่แข่งขันกันเพื่อเลื่อนตำแหน่งแต่กลับมาตกหลุมรักกันและกันแม้จะตะกุกตะกักบ้างเพราะต่างฝ่ายต่างก็กลัวโดนหลอกแต่สุดท้ายก็เข้าใจกันและกลายมาเป็นคู่รักที่คอย support กันและกันครับก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง The Hating Game หนังได้คะแนนจาก IMDb 6.4 คะแนนและได้ 71% จากเว็บ Rotten Tomato เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ